พี่แป๊บพี่
ครับ
ผมมีปลั๊ก
อืม
อีสินค้าตัวนี้ เป็นเขาเรียกว่าสินค้านายหน้า มันเป็นสินค้านายหน้าถ้าภาษาอังกฤษเรียก affiliate คือผมมาไปเบิกมาจากโกดัง โกดังเนี่ยเขาไม่ได้ขายเองหน้าร้าน เขาอาศัยคนทั่วไปอ่ะมา
ขายให้
ขายให้แล้วได้ส่วนต่าง ผมก็เลยต้องมาทำคลิปขาย โอเคปะ ในขณะที่ทำคลิปผมจะให้พี่ดูไปด้วยว่าผมทำยังไงพี่จะได้ทำเป็นเองด้วยเข้าใจนะดูนะ ผม ถ่ายคลิปเมื่อกี้เนี่ยที่ผมตั้งกล้องไปกล้องมา
ใช่
ดูนะ ผมถ่ายตั้งแต่ผมหยิบจากกระเป๋าคัดตัด
อืม
ดึงออกจากกระเป๋าเสร็จปุ๊บไปเสียบคัดตัด ลากมานี่ เสียบตัด เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าตัดดู นี่หยิบ เห็นไหมปลั๊กอยู่นี่ถ่ายเห็นปลั๊กเสียบ
ใช่
เอาจากกระเป๋ามาเสียบอ่ะ
ใช่
เอาไปเสียบ
ครับ เสียบ
โทรศัพท์ เดี๋ยวไปดู เหยียบย้อย เสียบโทรศัพท์จบคลิป ยากตรงไหน
ไม่ยาก
ไม่ยากนะจบนะดูมันแค่ยังไม่ได้ทำไงมันนี้มันรู้แล้ว
<laughs> อ่า
เขาเรียกหูตาหูกับตาเราดูหูฟังตาดูว่าทำอย่างนี้นะโว้ยพี่ เหลือแต่ลงมือทำ แต่ตัวเนี้ยเวลาถ่ายเรียงคัดเนี่ย ผมตัดหัวท้าย เพราะว่าก่อนเดินมาผมต้องตั้งกล้องทำอะไรมันก็ต้องมาตัดที่เราจะใช้เข้าใจคำว่าหัวท้ายปะหัวท้ายมันไม่ได้ใช้อ่ะเราต้องตัดทิ้ง งงปะเนี่ยต้องงงบอก ดูอย่ามองเมีย หัวท้ายดูนะดูนะนี่หัวมันมีแค่นี้นะ
อืม
ไอ้ที่ตัดเสร็จแล้วมันมีแค่นี้ดูหัวมัน นี่หัวมันอยู่นี่ มันยาวเห็นไหม เห็นปะ ดูนี่เหลือแค่นี้สั้นๆนี่ เรียกว่าตัดหัว
อันนี้ตัดอ่ะ
ตัดท้ายใช่ก็ตัวยาวมันเท่าไหร่อ่ะดูดิ นี่ตัวยาวมันนี่เดี๋ยวดูนะ ดื้อดื้อนี่ไงตัวยาวมันตั้ง 2.7 วินาทีอ่ะ มันยาวไปใครจะมานั่งดูเรื่องนี้หมดผมก็แค่ตัดตรงนี้แบ่งโบ๊ะ เอาส่วนที่ทิ้งส่วนที่เหลือมันจะอยู่ในกรอบสีขาวนี่ จิ้มปุ๊บตัดทิ้งเลยถังขยะหายแล้วเหลือแค่ 1.3 เอง เห็นไหม
จะได้เร็ว
จะได้เร็วเนี่ยปุ๊บปุ๊บตัดปุ๊บอันนี้มันยาวมากเนี่ยที่ผมนั่งกินตรงนี้รีวิวอ่ะเป็นนาที3 นาทีเลย ผมเพิ่มความเร็ว เป็นคูณ5คูณ10นู่นนะ ให้มันเร็วนี่ของต้นฉบับมันเป็นแค่นี้นี่ช้ามีเสียงด้วย นี่ลบนี่เสียงอยู่หายไปเดี๋ยว เอาเสียงกลับคืนมา
นี่เราถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่ถ่ายวิดีโอ
นี่เป็น หมึก ไข่เค็ม
เห็นไหม โอเคนะมันมีเสียงเพราะเรารีวิวด้วย
เรียนเมนูไปแล้วนะตอนทำ ไม่ง่าย
เราจะไม่เอาเราจะเพิ่ม speed เพราะมันเราจะเอาคลิปเป็นการแนะนำสินค้าเสียงยังอยู่ เสียงยังอยู่นะ ตัดเสียงหายไปเพราะเราจะไม่เอาเสียงไงเราจะแต่ภาพโอ เคนะก็เหลือ6วิจาก3นาทีเหลือ6วิ นี่เอาจากกระเป๋า เสียบโอเคนะ พอผมได้คลิปเสร็จปุ๊บนี่เป็น step 2 step เช้าเราไม่เอาเสียงเราให้ TikTok มันทำให้เสร็จสรรพเลยทั้งตัดให้ทั้งลงเพลงให้แล้วเราก็โพสต์แต่ตอนนี้ผมจะลงเสียงให้ดู ไม่งงนะดูผมลงเสียงนะ ปลักรางพิศวง นี่เห็นไหม ผมให้เสียงผมไม่ได้พูดปกติผมมีสูงต่ำเห็นไหม วันนี้ยังไม่ทำ วันนี้ยังไม่ได้ให้ทำให้ดูโอเค เดี๋ยวนะปักรางก่อน ปักรางพึ่งพาตนเองวันนี้เจียนก็มีโอกาสมารีวิวเวิร์กช็อปนะครับการถ่ายทำเจียนก็เอาปลั๊กที่เป็นเอฟฟิลิอูดนะครับเข้ามาทำกระบวนการในการสร้างนายหน้าเจียนก็เอาปลั๊กมาเสียบปืดแล้วเจียนก็เดินปุยนะครับเสียบปลั๊กที่ต้องการที่คือเสียบที่จะชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับอุปกรณ์แหมมันให้ความเหมาะเจาะทีเดียวเลยดังนั้นเจียนก็เอามาเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เจียนต้องการนอกสถานที่พึ่งพาตนเองตะกร้าสีเหลือง จบ
ปลั๊กรางพึ่งพาตนเอง วันนี้เจียนก็มีโอกาสมารีวิวเวิร์กช็อปนะครับการถ่ายทำเจียนก็เอาปลั๊กที่เป็นเอฟฟิลิอูดนะครับเข้ามาทำกระบวนการในการสร้างนายหน้า เจียนก็เอาปลั๊กมาเสียบปืดแล้วเจียนก็เดินปุยนะครับเสียบปลั๊กที่ต้องการนี่คือเสียบที่จะชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับอุปกรณ์แหมมันให้ความเหมาะเจาะทีเดียวเลยดังนั้นเจียนก็เอามาเสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เจียนต้องการนอกสถานที่พึ่งพาตนเองตะกร้า ปลั๊กรางพึ่งพาตนเอง
จบแล้ว
วันนี้เจียนก็มีโอกาสมารีวิว
เสร็จปุ๊บ ดูซิว่ามันให้ใส่เสียงใส่ได้ด้วย
ปลั๊กรางพึ่งพาตนเอง วันนี้เจียนก็มีโอกาสมารีวิวเวิร์กช็อปนะครับการถ่ายทำเจียนก็เอาปลั๊กที่เป็นเอฟฟิลิอูดนะครับเข้ามาทำกระบวนการในการสร้างนายหน้า
ใส่ดนตรี
เจียนก็เอาปลั๊กมาเสียบปืดแล้วเจียนก็เดินปุยนะครับเสียบปลั๊กที่ต้องการนี่คือเสียบที่จะชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับ
เห็นไหม นี่อาจจะใส่ลูกเล่นนิดหน่อย
ปลั๊กรางพึ่งพาตนเอง วันนี้เจียนก็มีโอกาสมารีวิวเวิร์กช็อปนะครับการถ่ายทำเจียนก็เอาปลั๊กที่เป็นเอฟฟิลิอูดนะครับเข้ามาทำกระบวนการในการสร้างนายหน้า
เนี่ยเราใส่ลูกเล่น ใส่กรอบมัน
เจียนก็เอาปลั๊กมาเสียบปืดแล้วเจียนก็เดินปุยนะครับเสียบปลั๊กที่ต้องการนี่คือเสียบที่จะชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับอุปกรณ์แหมมันให้ความเหมาะเจาะ
ปรับสีก็ได้ เห็นไหม อะไร ถัดไป เสร็จปุ๊บมาดูในตะกร้าเหลือง สินค้าที่เป็น Affiliate นี่ไงอยู่นี่เพิ่มผมจะได้30 บาทจากราคาเต็ม เห็นไหม โบ๊ะบะเข้าไป เพิ่ม แล้วผมก็ตั้งชื่อปลั๊ก พึ่งพา ตนเอง ปลั๊กราง เห็นไหม เพิ่ม โบ๊ะเสร็จปุ๊บแฮชแท็ก ปลั๊ก ราง คำว่าแฮชแท็กหมายความว่าเวลาคนเขา search หาเนาะ เวลาคนเขา search หาปลั๊ก แล้วก็เพิ่มครสรีวิว ครส ครสครสครส ครสฟรี รีวิวครสฟรีรีวิว ฟรีรีวิว นี่ อะไรอีกอะ ปลั๊กรางเอาเพิ่มไปอีกหน่อยเผื่อคนเขาหาปลั๊กราง นี่ แล้วก็ อุปกรณ์ คือเราใส่คำพวกนี้เผื่อว่าคนเขาหาสินค้า ไฟฟ้า เดี๋ยวนะเลือกหน้าปกผมก็จะเลือกหน้าปก เนี่ยเราเลือกได้หมดเลยว่าเราจะเอาหน้าปกแบบไหน นี่
เองวันนี้เองวันนี้จิต
เสร็จปุ๊บก็
เองเองวันนี้จิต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 
เสร็จแล้วก็ ครส ฟรี รีวิว ปลั๊ก ราง นี่ ปุ๊บ ก็ได้เป็นหน้าปก
ปักรางพึ่งพา
นี่เสร็จปุ๊บแท็กอีกเรามีเพื่อนเนี่ยเราก็แท็กเข้าไปมันจะได้รู้ว่าเราทำอะไร นี่ <coughs> เนี่ยอยู่ที่ไหนไม่ต้องใส่เพราะว่าเราใส่บึ๊บโพสไอ้ที่โพสเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ใน YouTube Facebook นู่นนี่นั่น IG Twitter เนี่ยผมทายพี่ดูแล้วเดี๋ยวพี่ต้องทำเอง ทั้งถ่ายนู่นด้วยเนี่ยที่คุณภรรยาทำเนี่ยมัน
ปักรางพึ่งพา
มาที่ Instagram เราก็เอาหัวชื่อมาเมื่อกี้นี้ นี่แชร์ Instagram มันก็ มาที่นี่แล้ว ปลั๊กรางคอรสอฟรีวิว
ปลั๊กรางพึ่งพาตนเอง วันนี้เจียนก็มีโอกาสมารีวิวเวิร์กช็อปนะครับการถ่ายทำเจียนก็เอาปลั๊กที่เป็นเอฟเฟลิอูดนะครับเข้ามาทำกระบวนการในการสร้างนายหน้า เจียนก็เอาปลั๊กมาเสียบปืดแล้วเจียนก็เดินคุยนะครับเสียบปลั๊กที่ต้องการเนี่ยเสียบที่จะชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์นะครับ
เนี่ยเวลาพี่ดูเสร็จปุ๊บพี่จะซื้อสินค้า เห็นไหมพี่ก็สั่งซื้อเลย
โบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับ
จบ
อุปกรณ์แหมมันให้ความเหมาะเจาะทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นเจียนก็
เห็นไหม สินค้าเขา เราเป็นคนนำเสนอ ง่ายไหม
ง่ายอยู่
ง่ายอยู่โธ่
ถ้าคนทำเป็น
เป็นอยู่แล้วแล้วเคยทำไหมล่ะ เคยไหมล่ะเคยมาก่อนไหมล่ะ
นะ ไม่เคย
เออไม่เคยโอ้โห มันก็ไม่เคยไง
สำหรับธุร
ำไมเมื่อก่อนไม่อยากทำงาน
เฮียอยู่ล่างไหม โอเค จบเนี่ยให้พี่ดู
ต้องไปสอนเฮีย
ด้วยไงก็ให้พี่ดูด้วยว่ามันทำแบบนี้แหละ เพราะว่าพี่ทำแบบนี้เสร็จปุ๊บพี่ก็ไปทำช่องพี่ พอทำช่องพี่เสร็จปุ๊บ พี่ก็ทำให้เฮียด้วยทำให้ตัวเองด้วย เสร็จปุ๊บผมก็มารอ
ปลั๊กรางพึ่งพาตนเองวันนี้เจียนก็มีโอกาสมารีวิวเวิร์กช็อปนะครับการถ่ายทำเจียนก็เอา
ว่ามันประมวลผลเสร็จหรือยังผมก็มา นี่มันกำลังประมวลอยู่ ยังเอาไม่ได้ เอาไม่ได้คือตัวนี้ ตัวนี้เอาได้เอาอะไร Copy link ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเพื่ออะไรไปใส่เฟซ โอเคไหมครับ บ๊ายบาย
ครับ